การตัดรางกับดัดท่อนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราติดอะไรครับ ตู้นะครับเราติดตั้งตู้ consumer unit ไปแล้วเนี่ย ตัวระยะของท่อถูกไหมครับระยะของท่อกับตัวระยะของรางมันถึงจะเกิดเพราะว่าด้านข้างเห็นไหมตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นระยะของอะไรครับ สายไฟ ถูกไหมเราเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะครับไอ้ที่ตรงเป็นตรงด้านข้างเนี่ยระยะของรางถึงจะเกิดนะครับสมมุตินะครับวิธีการตัดราง ผมจะสอนวิธีการตัดพอดีนะ ตัดแบบตัดพอดีนะครับก็คือรางเนี่ยลงตรงกึ่งกลางของเส้นพอดีส่วนใครจะไปตัดแบบ จะเผื่อหรืออะไรก็อันนี้ก็เรื่องของคุณนะครับไม่มีปัญหานะครับวิธีการตัดรางนะครับ จากเส้นอ้างอิงนะครับตอนแรกเนี่ยระยะเท่าไหร่ไม่รู้ก็คือให้คุณวัดเอาเองกี่เซนติเมตร สมมุตินะครับผมวัดได้สามสิบเซน สมมุตินะสมมุติว่าระยะที่ผมต้องการตัดลงพอดีเนี่ยกึ่งกลางของรางคือสามสิบเซนก็คือเส้นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบถูกไหมนะครับเท่าไหร่ไม่รู้นะสมมุติผมได้สามสิบเซนพอดี นะครับผมจะตัดพอดีเลยวัดตัดพอดีให้รางมันลงตรงกึ่งกลางพอดีนะครับวิธีการตัดตัดยังไงนะครับนะเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับในการตัดราง มีเหล็กฉากนะครับหนามีเหล็กฉากมีตลับเมตรนะครับแล้วก็เลื่อย นะครับนะแล้วก็เลื่อยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้จิ๊ก ตัดก็ได้เดี๋ยวนี้มันมีจิ๊กขาย เคยเห็นไหมที่เป็นจิ๊กตัดสี่ห้าองศาตัดอะไรเงี้ยนะครับใช้ได้เหมือนกัน นะครับนะแต่วันสอบเนี่ยไม่ต้องเอา แท่นตัดสไลด์มานะบางคนโอ้แบกแท่นมาเลย เรื่อยอันนั้นก็เกินไปนะครับนะใช้แมนนวลก็ได้นะครับอ่าคราวนี้เรามาดูวิธีการครับ ในการตัดรางนะครับนะ เทคนิคง่ายๆข้อสำคัญในการตัดรางให้รางไม่เปื้อน นะครับเราต้องใช้กระดาษกาวนี่แหละครับกระดาษกาวตรงนี้เห็นไหมสำคัญนะครับกระดาษกาวตรงนี้สำคัญมาก นะครับ แนะนำนะครับให้ล็อกหัวล็อกท้ายไว้ก่อนนะครับล็อกหัวล็อกท้ายไว้ ทำไมถึงต้องล็อกหัวล็อกท้าย กันมันอะไรครับ กันรางมันเคลื่อนถูกไหมนะครับนะกันรางมันเคลื่อน นะครับอ๋อลืมบอกโทษทีรางนะครับมันจะมีอยู่สองส่วน นะครับมันจะมีส่วนที่เป็นอะไรครับประกับด้านหน้า แบบนี้กับที่เป็นประกับตัวรางด้านหลัง นะครับดูดีๆถ้าเป็นแบบนี้มันไม่มีรู บอกแต่ถ้าเป็นรางใหญ่มันจะมีอะไรครับมันจะมีรูบอกถูกไหมนะครับอันนี้ก็ดูดีๆนะบางคนตัดผิดเอาด้าน ที่เป็นตัวรางเนี่ยเข้าหาตัวออกด้านนอกอันนี้ผิดนะครับเอาฝารางออกด้านออกด้านนอกเนาะนะครับดูดีๆนะครับ ผมก็รอบไว้นะครับกันมันเคลื่อน คราวนี้เวลาวัดนะครับ นะ ตำแหน่งของ รางที่เราจะตัดเมื่อกี้เราวัดได้เท่าไหร่ครับ สามสิบถูกไหมเมื่อกี้ผมสมมติไว้ระยะไว้สามสิบเซนนะครับให้คุณวัดจากปลายนะครับจนมาถึงตำแหน่งที่เราจะตัดกี่เซนครับ สามสิบนะครับ สามสิบเซน นะครับ แนะนำให้ใช้กระดาษกาวนะครับแปะไว้ก่อนนะครับ เพราะเวลาคุณขีด mark ต่างๆนะครับมันจะได้ไม่อะไร ไม่เปื้อน อ่า ตำแหน่งสามสิบนะครับคือตรงนี้ การที่จะตัดพอดีถ้าสมมุติคุณวัดแล้วคุณใช้ฉากสี่สิบห้าองศาตัดไปเลยเนี่ยระยะมันจะเกิน ตัวรางมันจะเกินมันจะไม่ลงตรงกึ่งกลางพอดีนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือให้คุณ วัดระยะแล้วลบด้วย นะครับความโตของท่อหารด้วยสอง ไอ้ผิดจุดไม่ใช่ความโตของท่อความโตของรางหารด้วยสองหมายความว่าไง รางเส้นนี้นะครับ ขนาดของราง สามเซนติเมตร ขนาดของรางสามเซนติเมตรนะครับ หารด้วยสองเหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า หมายความว่าจากเราวัดนะครับ นะครับผมวัดจาก ขวาไปซ้ายเพราะหน้างานเราจากขวาไปซ้ายถูกไหมพอขวาไปซ้ายเสร็จ ลบกลับมาเท่าไหร่ครับ ลบกลับมาอีก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร อ่ะ มันจะลงตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ ผมก็วัดย้อนกลับไปเท่าไหร่ครับเซนครึ่ง นะครับเซนครึ่ง ตรงนี้คือตำแหน่งที่เราจะเริ่มทำการอะไรครับตัดราง เห็นไหม วัดจากปลายรางด้านหนึ่งมาถึงด้านหนึ่งนะครับแล้วย้อนกลับมาครึ่งหนึ่งของความโต ของราง เช่นรางใหญ่กว่านี้ คุณก็เอาความโตของรางแล้วหารสองแล้วค่อยย้อนกลับเข้ามานะครับค่อยเป็นจุดตำแหน่งแรกที่คุณจะทำอะไรครับ ตัดรางนะครับตัดสี่สิบห้าองศา เห็นไหมครับรางมันจะลงตรงกึ่งกลางพอดี อันนี้คือเราวัดพอดีเลยนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพวกพี่เวลามาสอบกัน เป็นไงครับเผื่อพอเผื่อเสร็จเผื่อเยอะเกินไอ้เส้นตรงลงมามาหาบล็อกตำแหน่ง เอส สาม พอไหมคราวนี้ ไม่พอ อ่าอันนี้ระวังให้ดีนะครับเพราะ เวลาสอบรางมีให้แค่ชุดเดียว เส้นเดียวนะครับนะมีรางให้แค่เส้นเดียวตรงนี้เสร็จนะครับทำไงต่อ ตีให้เป็นกล่องครับ เสร็จแล้ว คราวนี้ คว่ำหรือหงาย คว่ำหรือหงาย จะตัดสี่ห้าองศาลงมารับกับตรงนี้พอดีเนี่ยจะตัดคว่ำหรือตัดหงาย เฉียงลงหรือเฉียงขึ้น เฉียงลงนะครับตัดคว่ำเนาะอ่าลักษณะนี้นะครับ เฉียงลงนะ แบบนี้นะครับ คุณก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมครับตำแหน่งในการตัด กัน พลาดทำไงดี กันพลาดทำไงดีครับ กันพลาดทำยังไงดีระบายดำครับ ผมไปเลยตรงนี้คือส่วนที่ผมต้องตัดออก ถูกไหม ไอ้ส่วนที่ถมดำเนี่ยคือตำแหน่งที่เราต้องตัดพอตัดเสร็จเอามาชน โอเคไหมครับ ง่ายไหม ส่วนวิธีการใช้เลื่อย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเลื่อย นะครับเราใช้เนี่ยเลื่อยชอบซอย ชอบซอยใบถูกไหมอย่าซอยนะครับเวลาดึงดึงยาวๆดึงให้สุดลักษณะนี้ รางจะเรียบไม่เรียบ ขึ้นอยู่กับเราตัดเสร็จเอาคัตเตอร์แต่งนะครับเอาคัตเตอร์แต่งอ่าผมตัดเลยก็ได้นะครับนะ เห็นไหมครับ แค่นี้เอง พอมันลงตำแหน่งสามสิบเซนเมื่อสักครู่มันก็จะลงตรงไหนครับ กึ่งกลางของรางพอดีเห็นไหม นะครับตำแหน่งตรงนี้อ่าบางทีอาจจะไม่ชิดคุณก็อะไรครับ คัตเตอร์เพราะตรงนี้มันยังเป็นไงครับมันยังมีรอยตัดอยู่เห็นไหมเอาคัตเตอร์แต่งหน่อยนิดนึงนะครับ ลงมันก็จะลงตรงกึ่งกลางของตำแหน่งพอดี ลักษณะนี้ ข้างล่างเหลือเท่าไหร่ตัดออก ชนกับอะไรครับ ตำแหน่งของบล็อก เอส สาม ถูกไหม ลักษณะนี้นี่คือวิธีการตัดราง อ่ะ ดูนะอันนี้คือในกรณีที่เราไม่มีเหล็กฉาก นะครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้มันมีเหล็กฉากมันง่ายนะครับอ่าเหมือนของ บูธยี่สิบเอ็ดเขาวัดได้ สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วเป็นไงล่ะเหนือด้วยไม่วัดเซนด้วยนะ อ่าวัดเป็นนิ้วนะครับได้หมดไม่ผิดนะครับ สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วเออพอดีกันเลยเว้ย อ่าสิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ แต่ถ้าคุณจะไม่มีแนะนำให้วัดสองจุด นะครับให้วัดสองจุดลักษณะนี้ แล้วค่อยใช้ไม้บรรทัดขีดครับ ถูกไหม อ่ารางขนาดความโตของรางเท่าไหร่ครับนิ้วครึ่ง อ่านิ้วครึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งนิ้วครึ่งก็อยู่ประมาณอ่าเศษเท่าไหร่ ห้าหุนอ่าสามส่วนแปดนะครับไอ้สามส่วนสี่นิ้ว นี่ครึ่งถูกไหม วัดวัดค้อนอ่าย้อนเข้ามาเท่าไหร่ครับ สามส่วนสี่ นะครับสามส่วนสี่นิ้ว คุณก็จะได้กล่องตัวนี้ แต่ เราจะทำกล่อง วัดขึ้นมาต้องวัดเท่ากับเท่าไหร่ครับความโตของ ราง เพื่อจะได้กล่อง ก็คือนิ้วครึ่งครับ ถูกไหมไม่งั้น มันไม่ได้ แล้วตีเท่าไหร่ครับสี่สิบห้าองศา ลองอ๋อเลยโอ้โห อ๋อยาวไหมไหม เห็นไหมครับคุณจะได้ สี่สิบห้าองศาตรงนี้มาวัดจากเส้น ออกไปอีกเท่าไหร่ครับ นิ้วครึ่งเท่ากับขนาดของราง อีกนิ้วครึ่ง อันนี้คือในกรณีที่เราไม่มีอะไรครับ เหล็กฉาก ต้องได้แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้แบบของเก่าไม่ใช่นะ เออนะครับต้องได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วคุณก็อะไรครับ ระบายดำตำแหน่งที่เราจำเป็นจะต้องตัด นะครับเมื่อกี้พี่ทำแค่ช่องเดียวแล้วพี่ตีมันจะไม่ได้สี่สิบห้าองศา นะครับนะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวซูมประจานก่อน เห็นไหมครับ มันจะเป็นเล็กๆขึ้นไปเงี้ยอันนี้ไม่ได้ นะครับก็คือเราวัดย้อนขึ้นมาถูกไหมอันนี้คือวัดพอดีนะแต่ถ้าสมมุติเราไม่วัดพอดีเราวัดตามระยะแล้วก็ ทำเป็นกล่องนี้ก็ได้นะครับนะ ได้เหมือนกันแต่เวลาทดสอบแนะนำให้วัด พอดีเพราะ บางทีไอ้ระยะ แนวดิ่งของรางนะครับเรา ตัดบางทีคนบางคนเผื่อเยอะเกินแล้วรางไม่พอ นะครับนะ ดูดีๆเพราะอย่างน้อยๆเนี่ย ความยาวของรางต้องเท่าไหร่ครับห้าสิบเซนเป็นอย่างน้อยถูกไหมเพราะจากเส้นอ้างอิงเกินสูงเกินห้าสิบอีกถูกไหม อ่าสูงเกินห้าสิบอีกนะครับระวังให้ดีเวลาคุณจะตัดราง นะครับคุณจะตัดรางดูดีๆนะครับไม่อย่างนั้น ตัดผิดเป็นไงครับ ชีวิตเปลี่ยนนะครับ เออนะ อันนี้แบบไม่มีเหล็กฉากเรียบร้อยนะครับนะ